สวัสดีครับ พบกับผมเล็ก Sales หนึ่งศูนย์หนึ่ง กับวันนี้ในหัวข้อที่มีชื่อว่าอย่าขอโทษ โอ้ฟังดูแล้วคือเหมือนดูแบบสอนให้ทุกคนกร่างมากเลยนะฮะ คือถ้าทำผิดอย่าไปขอโทษลูกค้าไม่ใช่นะครับใจเย็นทุกท่านครับมันมีนัยยะซ่อนอยู่ในการแนะนำเรื่องนี้ ท่านทราบไหมครับ หลาย ๆ ครั้งเนี่ยคำว่าขอโทษนั้นอาจจะมีผลในเชิงลบมากกว่าเชิงบวก โดยเฉพาะในเคสที่คุณทำผิดพลาดเยอะมากเลย เชื่อไหมครับ บางครั้งถ้าคุณอยากขอโทษขอโพยและจบลงแค่นั้นนะ ลึก ๆ ลูกค้าเขาจะคิดในใจ คิดในใจนะ อาจจะไม่ได้พูดออกมา หรือถ้าบางคนเนี่ยคือแบบแรงจริงเขาอาจจะพูดออกมาเลย อารมณ์ประมาณว่าขอโทษแล้วไง ซึ่งนี่คือจริง ๆ แล้วเป็นสิ่งที่เขาคิดอยู่ ประเด็นคืออย่างนี้ครับ ผมก็เลยเชียร์ว่าให้ท่านเนี่ยอย่าขอโทษ แต่เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นที่ดีกว่าคำขอโทษ เช่น ให้ดูตัวอย่าง สอง ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างแรกลูกค้าผมขอโทษจริงๆเลยนะครับ อันนี้คือที่ส่งช้าต้องขอโทษด้วยนะครับ อันนี้คือผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆครับ อันนี้คือแบบแรก ดูตัวอย่างที่สองนะครับ สมมุติว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วบอกลูกค้าครับของที่ส่งช้า เดี๋ยวผมขออนุญาตเรียนแจ้งนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบเอาของในสต็อก แล้วโทรหาขนส่งตอนนี้เลย ว่าสามารถเอาของเนี่ยมาส่งให้ลูกค้าบ่ายนี้ได้หรือไม่ ผมขออนุญาตไม่เกิน สิบห้า นาทีนะครับ โทรเช็คเดี๋ยวนี้แล้วจะรีบโทรกลับเลยครับซึ่งครับพอจะเห็นความแตกต่างไหมครับ คนแรกเนี่ยคือขอโทษขอโพย รู้แหละว่าเขาผิดจริง แต่คนที่สองเนี่ยเลือกที่จะโฟกัสไปที่วิธีแก้ไขทันที คุณว่าลูกค้าอยากได้ยินอะไรมากกว่า แน่นอนครับคือแบบที่สอง จริง ๆ แล้วเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าคำว่าขอโทษนี่ห้ามพูดเนาะแต่ความเป็นจริงแล้วถ้าขอโทษอย่างเดียวไม่ make sense แต่ควรจะต้องมาด้วย action plan ที่จับต้องได้ ถ้าลักษณะนี้ผมเชื่อมั่นครับ ลูกค้าฟังแล้วจะโอเคกับคุณมากขึ้น ถ้าในกรณีที่เคสมันแรงมากจริง ๆ หรือคุณทำผิดพลาดอย่างมหันต์ผมก็ยังเชียร์อยู่ดีครับ ให้เปลี่ยนจากคำว่าขอโทษเป็นอย่างอื่น ลองมาดูนะครับ ผมเชียร์ให้คุณพูดอะไร ลองใช้สคริปต์มานี้ครับ บอกลูกค้าว่าลูกค้าครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ผมไม่มีข้อแก้ตัวจริงๆครับ ผมยอมรับว่าเป็นความผิดพลาดของผมเอง ทีนี้สิ่งที่ผมเนี่ยจะแก้ไขได้แก่ หนึ่ง สอง และ สาม ฟังดูแล้ว solid ขึ้นไหมครับ ฟังดูแล้ว firm ขึ้น ผมเชื่อมั่นครับว่าคำคำนี้นะครับ ถ้าใช้อย่างไม่เหมาะสม หรือใช้พร่ำเพรื่อเกินไป คือคำว่าขอโทษที่ว่าดังกล่าวนี้ อาจจะมีผลเชิงลบมากกว่าเชิงบวก ลองไปปรับตามวิธีการที่ผมแนะนำดูนะครับ แล้วการดีลกับทางลูกค้าของท่านจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างแน่นอน โดยเฉพาะในเคสที่มีปัญหาเกิดขึ้น แล้วพบกับผมเล็ก Sales หนึ่งศูนย์หนึ่ง กับหัวข้อการขายดีๆในตอนถัดไปนะครับ